สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูมีนิทานคำกลอนมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะกลอน4เรื่องหนูหริ่ง หนูหริ่งดูจิ้งหรีดร้องจี๊ดจี๊ดข้างกอหญ้า ทั้งหมีหมู่หมูหมาต่างเข้ามาดูด้วยกัน เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในบทร้อยกองที่ได้อ่านให้ฟัง มีคำที่เป็นอักษรนำเนี่ยซ่อนอยู่นั่นคืออักษรนำอะไรเอ่ยคำที่มีหอนำเด็กๆช่วยกันหาหน่อยค่ะว่าคำที่มีหอนำคือคำใดบ้าง วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องหอนำหวังว่าเด็กๆทุกคนจะสามารถอ่านคำเหล่านี้ได้ถูกต้องนะคะ